หลังจากนี้ตำทางท่านได้มีแนวทางยังไงฮะในการที่จะสอบสวนเรื่องดังกล่าว
คือท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ก็ได้มีคำสั่งแต่งตั้งให้ ผมและก็คณะเนี่ย เป็นคณะ ตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับไม่ใช่คณะไม่ใช่คณะทำงานเรื่องวินัยนะครับ ตรวจสอบข้อเท็จจริง เหตุที่ท่าน อัจฉริยะเนี่ย ได้มาร้องเรียนว่า ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพร้อมพวกเนี่ย มีการกระทำแบบนั้นแบบนี้นะครับ ซึ่งผมก็ได้มีการประชุมคณะทำงานไปแล้วนะครับ ก็ได้วางแนวทางให้คณะทำงานเนี่ยได้ทำการ สอบสวน ตรวจสอบทุกๆเรื่อง ประเด็นแรกก็คือเชิญคุณอัจฉริยะเนี่ยนะครับ มาตรวจสอบให้ปากคำแล้วก็ให้ข้อมูล สิ่งที่คุณอัจฉริยะอยากรู้ ไม่เข้าใจหรือว่ามีความสงสัย นะครับ เราก็จะประเด็นของคุณอัจฉริยะเนี่ยมาตรวจสอบมาคลี่เอาว่า มีประเด็นไหนที่ติดขัด นะครับ ไม่สงเอ่อไม่ไม่เข้าใจ ก็จะมาดูกันนะครับ ส่วนหนึ่งเราก็จะดู บริบทที่ทางตำรวจได้ทำไว้ นะครับ ว่าในการดำเนินการของตำรวจชุดนี้ มีการกระทำตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับหรือไม่นะครับ ในส่วนของคดีอาญาเราจะไม่ก้าวล่วงนะครับ เพราะว่าคดีอาญาเนี่ย ได้เข้าไปสู่กระบวนการยุติธรรมคืออยู่ที่อัยการแล้วนะครับ ส่วนเราจะตรวจสอบตามที่คุณอัจฉริยะร้องเรียนมาครับ
หลักฐานอะไรบ้าง หรือว่าเห็นหรือยังว่าหลักคุณอัจฉริยะเอาหลักฐานอะไรบ้างมาให้ให้ท่านดูครับ
ในเบื้องต้นคุณอัจฉริยะเนี่ยได้นำ หนังสือมานะครับ ในเรื่องของประเด็นที่เขาสงสัย หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ซึ่งเราก็ให้ทางคณะทำงานเนี่ยตรวจสอบ แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยจะต้องถามคุณอัจฉริยะเองว่า หนึ่ง คุณสงสัยอะไร แล้วก็มี พยานหลักฐานแบบไหนอย่างไร ซึ่ง พยานหลักฐานต่างๆนั้นนะครับ มันมีหลายประเด็น ประเด็นแรกก็คือ ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น อันที่สองอาจจะเป็นความเห็น นะครับ ความคิดต่างๆของแต่ละคนเนี่ย เราก็นำมาแยกแยะว่าอันไหนเป็นข้อเท็จจริงที่สามารถนำไปสรุป เสนอท่านผบตรได้ว่า อันนี้มันควรจะเพิ่มเติมเข้าไปในสำนวน หรือ มันไม่ใช่ที่จะเพิ่มเติมได้ อันนี้คณะทำงานเราก็จะมาทำการแยกแยะตรงนี้ให้ครับ
โดยเฉพาะประเด็นเกี่ยวกับเรื่องเอ่อเรื่องของการ การทำคดีชันสูตรเนี่ย ตรงนี้เราอธิบายได้ไหมตามที่คุณอัจฉริยะ
อ๋อ ตรงนั้นเป็นเรื่องคดีนี่เราเราจะไม่เราจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวนะครับ แต่ว่าประเด็นไหนที่อาจจะพนักงานสอบสวนหรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเราเนี่ยมีข้อบกพร่องหรือข้อผิดพลาดตรงไหนอย่างไรเนี่ยเรามาตรวจสอบกันว่าจริงหรือไม่จริงอย่างไรนะครับ เพื่อจะให้ท่านผบตรเนี่ยตัดสินใจว่าเป็นความผิดหรือไม่ หรือเป็น การประมาทเลินเล่อหรือเป็นเรื่องที่ทำแล้วไม่ผิดเนี่ยก็ให้ข้อเท็จจริงนี้ปรากฏขึ้นมาครับ
ท่านครับถ้าถ้าพบแล้วสามารถยังนำไปประกอบในสำนวนทันเหรอฮะท่านสำนวนอยู่อัยการตอนนี้
มันมี ตามปวิอาญามันมีเรื่องพยานหลักฐานใหม่อะไรต่างๆเนี่ยซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ถ้ามันมีจริงเนี่ยนะครับก็อาจจะสามารถที่จะนำไปสู่การเพิ่มเติมในชั้นอัยการได้หรืออัยการอาจจะเรียกพยานหลักฐานเพิ่มเติมสอบเพิ่มเติมตามปวิได้ครับ
แสดงว่ามันจะมีผลกระทบกับคดีอาญาหลักไหมงานการสอบอาของท่านเนี่ย
ไม่มีครับ คดีอาญาหลักเนี่ยก็อยู่ที่อัยการเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เราเนี่ยท่านคุณอัจฉริยะเนี่ยได้มาร้องเรียนว่า ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งกับคณะเนี่ยได้มีการกระทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับอาจจะผิดวินัยอาจจะผิดอาญาหรืออาจจะผิดอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งจริงไม่จริงเรายังไม่รู้นะครับเราก็จะทำการตรวจสอบในประเด็นนี้ครับ
กรอบกรอบของท่านที่สอบข้อเท็จจริงในกี่วัน
สามสิบวันครับ
สามสิบวันต้องแล้วเสร็จ
ครับ ครับถ้าไม่แล้วไม่แล้วเสร็จเนี่ยก็ขยายได้อีกนิดหน่อยแต่ผมพยายามทำให้เร็วครับที่ทำความจริงให้ปรากฏขึ้นมาไม่ช้าครับ
ต้องเรียกทั้งสี่ท่านมาให้ข้อมูลด้วยไหมครับ
ใช่ครับ
จะเชิญมาเมื่อไหร่ครับท่าน
ก็ตามกรอบเวลาเดี๋ยวผม เชิญคุณอัจฉริยะมาสอบแล้วก็จะเชิญ ทาง ผู้ที่ถูกกล่าวหามาสอบตามระเบียบต่อไปครับ
สิ่งที่เราต้องสอบในส่วนผู้ถูกกล่าวหาคืออะไรบ้างครับท่าน
อ๋อก็จะนั้นอยู่ในในการดำเนินการแล้วเอาเป็นว่าผมเนี่ยเป็นพ่อครัวนะฮะ ในการดำเนินการปรุงอาหารเนี่ยเดี๋ยวผมดำเนินการเอง นักข่าวหรือประชาชนเป็นผู้ชิมแล้วกันว่าออกมามันจะสวยงามหรืออร่อยขนาดไหนครับ
มันจะทำให้ชุดทำงานเนี่ยเสียฝันเสียกำลังใจไหม
ไม่เสียครับ ชุดทำงานก็ได้ทำการเคลียร์ตัวเองว่าเขาก็ทำงานด้วยความถูกต้องเป็นธรรมแล้วก็ รวบรวมพยานหลักฐานได้ชัดเจนตามที่เขาพูดกับสื่อมาครับ
แต่ภาพลักษณ์ของกรมตำรวจดูเหมือนว่าการที่ผบ.ตั้งสอบแล้วเนี่ยมันทำให้เหมือนมองว่าองค์กรตำรวจ เสียหายนะฮะ
ไม่มีครับ ในเรื่องข้าราชการเนี่ยมันมีวินัยครอบคลุมอยู่ ทุกกระทรวงทบวงกรมเนี่ยนะครับเมื่อข้าราชการถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดเนี่ยก็
ร่วมรุ่นนักเรียนนายร้อยด้วยกันเนี่ยมองเป็นมองว่าจะเป็นการเข้าข้างหรือว่าทำให้
ครับเป็นเพื่อนกันครับ ก็ให้สื่อตัดสินครับแล้วแต่ว่าเราผมเป็นคนเป็นเป็นธรรมอยู่แล้วครับแล้วเราทำความจริงปรากฏครับ
ท่านขอความยืนยันให้กับพี่น้องประชาชนหน่อยว่าการตรวจสอบครั้งนี้เป็นด้วยความโปร่งใสและมีความยืนยันว่าท่านจะทำด้วยวิธีที่โปร่งใส
ก็เราก็ทำนะครับทำด้วยความโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับถ้ามีอะไรติดขัดหรือมันมีสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลก็แจ้งผมมาได้นะครับผมจะได้ทำความเพิ่มเติมให้เพราะบางทีเราจะมองในมุมหนึ่งที่ได้ข้อมูลมาน้อยท่านมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็ส่งมาให้เราเราก็ยินดีที่จะรับข้อมูลตรงนั้นมาเพื่อประกอบการตรวจสอบข้อจริงในครั้งนี้ครับ
ให้สังคม
ท่านครับขอสอบถามกรณีที่ผบตรเคยสั่งให้ตรวจสอบกรณีที่ใครที่เป็นมือปล่อยข้อมูลให้คุณอัจฉริยะเอามาร้องย้อนสอนหาตำรวจเนี่ยฮะตรงนี้มีความคืบหน้าไหมครับ
อันนั้นคงไม่เกี่ยวผมผมผมไม่ทราบกันนะ
ทะเลทะเล
นะครับ
อืม
เอาทะเลใหญ่
อ๋อ
ครับ
อ๋อนั่นคนละส่วนใช่ไหมฮะ
อืม โอเคนะพี่ขอบคุณครับ
ครับผม
ใช่ครับ
มีมีคนมองว่าเหมือนกับตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบเพื่อที่จะลดกระแสสังคมท่าน
ก็ลองดูสิครับว่าเป็นแบบนั้นหรือเปล่าอันนี้คือความคิดเห็นก็ไม่ผิดนะครับ ประชาชนหรือว่านักข่าวอาจจะเห็นแบบไหนอย่างไรแต่ว่าการทำงานของคณะกรรมการชุดนี้กับสำนักงานแห่งชาติเนี่ยเป็นแบบไหนอย่างไรเนี่ยเหมือนเรา ปรุงรสของอาหารนะครับรอชิมครับอย่าเพิ่งไปดูกระบวนการขั้นตอนเขาทำงานนะครับ
ไม่ใช่เป็นการลด pressure ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็ไม่มี